สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ เก้า ปีแล้วครับท่านผู้ชมนะในการทำรายการช่องคลิปใน YouTube นี้มานะ
Deep within,
ครับก็สามารถช่วยเหลือ
here we go. But somehow I'm caught in the middle.
เพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับไปเป็น จำนวน มากจริงๆนะครับ
Is this the end
มากมากมากก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่หลายๆท่านนั้น
before we've even begun?
เอ่อเชื่อในสิ่งที่สอนและนำไปทำ ตามจนกระทั่งกลับมาใช้ชีวิตได้เป็นปกติ
Should I work against the flow? Drop in the ocean so
ดีใจด้วยนะ ครับ อ่ะวันนี้มาถึงคิวของหมอนรองกระดูกคอบ้างนะหมอนรองกระดูกหลังไปแล้วเนาะวันนี้เป็นหมอนรองกระดูกคอนะครับท่านใดที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นอยู่นะครับเปิดมาเจอคลิปนี้ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับโชคดีสุดๆเลยนะครับ จะได้พบกับวิธีการสอนท่าบำบัดและรักษานะครับ ควบคู่กันไปนะครับ หมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับใครที่เป็นเนี่ย โอ้โหนะครับทรมานนะครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะครับ ปวดนะครับปวดคอร้าวลงแขนนะครับปวดสะบักใต้รักแร้นะครับคอแข็งร้าวลงแขน อาการคล้ายๆนอนตกหมอนครับท่านผู้ชมคล้ายๆแต่รุนแรงกว่า หงุดหงิดแล้วก็ไม่หายนอนตกหมอนนี่ประมาณสักอาทิตย์น่าจะหายเนาะแต่หมอนรองกระดูกคอทับเส้น ไม่หายครับตลอดชีวิตนะฮะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตนะครับทรมานมาก แล้วความเจ็บปวดนี่เพิ่มระดับได้ด้วยนะครับถ้าเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแล้วเราก็ยังไปทำสิ่งนั้นทำให้มันเป็นมากขึ้นนะครับมันจะส่งให้เรานั้นทวีคูณความรุนแรงในความเจ็บปวดทรมานมากขึ้นไปนะครับ จนท้ายที่สุดก็คงต้องผ่าตัด ซึ่งการผ่าตัดก็ไม่ได้เป็นการรักษาที่ต้นเหตุนะครับ หายไม่หายก็ต้องแล้วแต่โชคชะตานะครับ อ้าวเราคงไม่อยากไปถึงตรงนั้นเนาะ คราวนี้มันมีวิธีรักษานะครับมันมีวิธีรักษานะครับ แต่ก่อนที่เราจะรู้วิธีรักษาต้องรู้วิธีระมัดระวังก่อนนะครับ การที่เป็นอาการนี้ขึ้นได้นะมันเกิดจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทนะครับจะมีอาการที่ผมพูดนี้ครับ อาการเริ่มต้นของมันก็อย่างที่ผมพูดแหละครับปวดคอร้าวลงแขนชาฝ่ามือปวดใต้รักแร้ปวดสะบักนะครับถ้าปล่อยนานเข้านานเข้าจะขึ้นหัวนะครับ ขึ้นหัวจะเกิดอะไรขึ้นนะ จะเริ่มมึนหัวครับปวดในเบ้าตา มึนหัวปวดในเบ้าตามึนงงเดินไปไหนก็เหมือนจะล้มเลยนะครับขับรถไม่ได้เลยจะเซจะล้มเลยนะครับ แล้วก็จะมีอาการปวดในเบ้าตานะครับปวดมากๆนะครับแล้วก็มีอาการพูดไม่ชัดครับน้ำลายจะไหลออกจากปากลิ้นเริ่มชาพูดไม่ชัดแล้วนะครับอาการจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนื่องจากหมอนรองกระดูกไหลไปทับเส้นเลือดนะครับเลือดเลยไม่ไปเลี้ยง สมองทำให้สมองนั้น ชาเบลอมึนนะครับเลือดไม่ไปเลี้ยงตาก็ปวดเบ้าตานะครับเลือดไม่ไปเลี้ยงลิ้นเลี้ยงปากก็เกิดการชาที่ลิ้นที่ปากน้ำลายไหลนะครับ คราวนี้มันก็กักเส้นเลือดไว้ใช่ไหมคราวนี้เลือดก็ไม่ลงไปเลี้ยงแขนด้วยครับพอเลือดไม่ลงไปเลี้ยงแขนเกิดอะไรขึ้น ก็มีอาการชาที่แขนชาที่ฝ่ามือครับปล่อยนานเข้านานเข้าแขนจะเล็กลงไปข้างหนึ่งนะครับ จะพิการนะครับ คราวนี้เวลามันทับเส้นเลือดแล้วเนี่ยอาการก็จะเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วมันจะทับเส้นประสาทด้วยคู่กันไป ถ้ามันทับเส้นประสาทก็จะมีอาการปวดระคายเคืองที่ผมบอกครับสรุปคือทั้งหมดทั้งมวลนั้นโคตรอภิมหาทรมานนะครับ แทบจะไม่อยากมีชีวิตอยู่กันเลยทีเดียวถ้าได้เป็นนะครับเพราะว่ามันปวด ทุกวินาทีที่เราหายใจเข้าออกตอนที่เราไม่ปวดตอนที่เราไม่ชาก็คือตอนที่เรานอนหลับไปแล้วไม่รู้สึกตัว บางทีก็ทำให้เราปวดชาจนเราตื่นขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับอ้าวมาถึงวิธีรักษานะครับ มาถึงวิธีรักษา แต่ท่านผู้ชมยังไม่รู้เลยนี่ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงเนาะเอ้ยท่านผู้ชมรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงคือหมอนรองกระดูกทับเส้นเลือดประสาทแต่ท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอะไรทำให้มันไหลออกไปได้นะครับตรงนี้ตรงนี้สำคัญสำคัญโคตรๆฟังก่อนฟังก่อนนะครับแล้วค่อยไปดูวิธีรักษา การที่หมอนรองกระดูกไหลออกไปได้นั้นเกิดจากที่เราก้มคอนานเกินไปครับ ตอนที่เราก้มคอนานเกินไปครับวันหนึ่งก้มประมาณสักสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงติดต่อไประยะเวลาสักห้าปีไปถึงเจ็ดปีคุณจะเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ อะไรที่ทำให้คุณต้องก้มคอนานเกินไปคุณลองไปเช็คดูนะครับการเล่นโทรศัพท์นานๆอันดับต้นๆในยุคนี้เลยนะครับสมัยก่อนไม่มีโทรศัพท์ก็อาจจะเกิดจากการอ่านหนังสือ เกิดจากการที่เราทำอาชีพที่ต้องก้มคอเช่น เย็บปักถักร้อยอาชีพเย็บผ้า อาชีพสระผม อาชีพขายของหั่นหมูหั่นไก่ก้มตลอดนะฮะอาชีพที่เกี่ยวกับการเจียระไน หรือทำงานเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ อันนี้ครับเป็นกันเยอะเนาะ ก้มคอนานเกินไปครับสาเหตุหลักสาเหตุรองก็คือการกระแทกครับ การกระแทก ตกจากที่สูงหัวกระแทกเพดานหกล้มบิดคออย่างรุนแรงหรือใครมาบิดคอคุณอย่างรุนแรง นี่ก็เป็นได้นะครับ อันสุดท้ายน่าจะเป็นการไอจามท่านผู้ชม เอาไอจามเป็นได้ไงอ่ะก็แล้วแต่โชคชะตาครับว่าใครจะซวยนะครับ การไอหรือการจามแรงๆทำให้หมอนรองกระดูกคอปิ้นออกมาได้ครับ ถือว่าซวยโคตรๆนะครับ <laughs> ไม่รู้สิใครจะเจอก็ต้อง รับนะครับ โอเคเนาะอ่า อันสุดท้ายฝากกันไว้อันนี้เป็นกันเยอะนะเพราะว่ามีคน มีคนถามมาเยอะนะแต่มันก็เป็นกันเยอะเพราะว่าคุณนั่งหลับครับ การนั่งหลับบ่อยๆทำให้คุณเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นครับเพราะเวลาคุณนั่งหลับแล้วคอคุณจะพับไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับไม่พับไปข้างหน้าก็พับไปด้านหลังไม่พับไปข้างหลังก็พับไปด้านข้างนะครับแล้วก็แช่อยู่งั้นไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงเพราะคุณนั่งหลับ ทำให้หมอนรองกระดูกคอปิ้นออกมาเพราะฉะนั้นอย่านั่งหลับนะครับนั่งหลับนี่มีโอกาสเป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นด้วยนะครับโอเคจบกระบวนการท่านผู้ชมรู้หมดแล้ว อะไรที่ทำให้เป็นเป็นเพราะอะไร รู้หมดแล้วนะครับต่อไปเป็นการรักษานะครับเริ่มต้นด้วยท่าบำบัดก่อนนะครับห้าท่านะครับใครที่เป็นอยู่นะครับทำท่าบำบัดห้าท่าที่ผมสอนนะครับท่านผู้ชมจะรู้สึกดีขึ้น นะครับเบาบางขึ้นไม่ได้รักษานะแค่บำบัดก่อนเดี๋ยวท่ารักษาก็ต่อจากนี้นะครับ แล้วท้ายทริปจะสอนการนอนนะครับอ้าวท่าบำบัดครับท่าที่หนึ่งครับให้เราตั้งตัวตรงจะนั่งก็ได้ยืนก็ได้นะครับแล้วก็หักศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่งครับ อย่างนี้ก็หักไปทางซ้ายหักให้มากที่สุดนะครับให้ตรงนี้ปวดให้ได้คนที่เป็นจะหักไม่ค่อยได้นะให้มันปวดพอมันปวดตึงครับไม่ไหวก็เอามือช่วยกด ให้ได้สักสามสิบวินาทีนะครับมันก็พอ ข้างนี้บ้าง เอามือช่วยกดสามสิบวินาทีพอนะครับ พอนะครับ สองทิศนะซ้ายขวาต่อไปก็เป็นก้มครับก้มไปข้างหน้า มือกด ให้มันปวดท้ายทอยได้แล้วก็พอสามสิบวินะครับทิศต่อไปทิศที่สี่ครับแหงนหน้าขึ้นไปครับ แหงนไม่ไหวใช้มือดันคางครับค้างไว้สามสิบวิให้ปวดท้ายทอยให้ได้นะครับ สามสิบวินาทีก็พอนะครับท่าสุดท้ายครับ ลำบากหน่อยนะครับเอามือแตะจมูกครับแล้วดึงจมูกหลบมือไปให้ได้โดยที่ตัวอยู่กับที่นะครับตัวอยู่กับที่ดึงจมูกหลบมือครับเก็บค้าง ค้างไว้สามสิบวิเหมือนหนังอินเดียครับคอเราจะกระดกไปข้างหน้าข้างหลังเนี่ยแตะแล้วดึงกลับ สามสิบวินะครับอย่าแตะแล้วไปทั้งตัวอย่าแตะแล้วไปแต่หัวนะครับแตะแล้วจมูกหลบครับเก็บค้างไว้ ค้างไว้สามสิบวินาทีนะครับทั้งหมดก็ห้า ห้าท่านะครับแต่ละท่าเวลาทำอย่ากั้นลมหายใจนะครับอย่ากั้นลมหายใจนะครับหายใจธรรมดาลึกๆยาวๆแล้วทำไปอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับ ห้าท่านี้จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นดีขึ้น <coughs> นะครับและนี่คือท่าบำบัดต่อไปเป็นท่ารักษาแล้วครับ ท่ารักษานี่จะดูแล้วน่ากลัวหน่อย <coughs> น่ากลัวหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับเกิดอะไรขึ้นแค่ยืนไปชมครับวิธีรักษาทำยังไงครับชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับนี่คือท่ารักษานะครับ ท่ารักษาจะต้องใช้ ผ้าขาวม้าครับ กับเสาที่แข็งแรงถ้าไม่มีเสาต้นนี้ก็ เสาโกฟุตซองโกฟุตบอลสนามเด็กเล่นที่ปีนนะนะราวกระได หรือจะเป็นขื่อบ้านอะไรก็แล้วแต่นะให้มันแข็งแรงถ้าไม่มีก็ทำเหล็กขึ้นมาครับต้นทุนประมาณ สองพัน มาดูกันนะเอาผ้าขาวม้าครับพันครับ ผ้าขาวม้าพันนะครับ พันเฉยๆนะครับแล้วก็เอามือจับไว้ ให้นิ้วก้อยหันขึ้นนะครับนิ้วก้อยหันขึ้นเห็นไหมเอามาแขวนไว้ใต้ท้ายทอยครับเห็นไหมไว้ใต้ท้ายทอยคราวนี้ก็แหงนหน้าให้เยอะที่สุด แหงนหน้าให้เยอะที่สุดนะครับเราจะย่อเข่าลงไปให้น้ำหนักมันทิ้งลงเพื่อให้มันยืดกระดูกคอออกจากกันนะครับ ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีพอนะครับหนึ่ง สอง สามอย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหายใจนะครับไปครับย่อเข่าไป ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีพอนะครับ แหมมันลั่นดีนะ ผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับไว้ใต้ท้ายทอยอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับให้ผ้าขาวม้าอ้าออกนะครับ จากนั้นหย่อนลงไปครับหย่อนลงไปอย่ากั้นลมหายใจนะครับหนึ่ง สอง สามไปครับ นี่ครับถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ยืนขึ้นเฉยๆครับ นะฮะห้อยไว้ประมาณ สี่ถึงหก วินาทีนะครับ ทำตอนไหนบ้าง เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนถ้ามีเวลาถ้ามีเวลาก็เช้าเย็นนะครับพยายามหาผ้าที่แข็งแรงนะครับอาจจะเป็นผ้าดิบหรือผ้าอะไรก็ได้นะครับพยายามที่จะทำบ่อยๆแรกๆจะทำแล้วเจ็บนะ แต่ต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเอาอีกทีนะครับผ้าขาวม้า พันแล้วก็จับผ้าขาวม้าไว้นะครับแค่พันเฉยๆไม่ต้องมัดนะครับ ไว้ใต้ท้ายทอยครับ เหงนหน้าให้มากที่สุดอย่ากั้นลมหายใจอย่าให้ผ้าขาวม้าหนีบหูนะครับเดี๋ยวหูจะฉีก อย่ากั้นลมนะไม่งั้นหน้ามืดครับแล้วก็ห้อยไว้ครับหนึ่งสองสามไปครับ เฮ้ย เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะครับ โล่ง โล่งจริงๆนี่คือท่ารักษานะครับเดี๋ยวไปฟังครับว่ารักษายังไงถึงหายนะครับ นั่นแหละครับวิธีรักษา <coughs> ดูแล้วน่ากลัวไหมครับไม่น่ากลัวเนาะ ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกไม่ดียืนขึ้นนะครับรู้สึกว่าหน้ามืดรู้สึกว่าเหมือนจะขาดอากาศหายใจยืนขึ้น การที่จะขาดอากาศหายใจเกิดขึ้นจากอะไรท่านผู้ชมเกร็งนะครับ มนุษย์เราเวลามันเจ็บมันจะเกร็งอัตโนมัติถ้าเราเกร็งเมื่อไหร่ เลือดลมมันจะไม่เดินนะครับและสิ่งที่ผมจะให้มันลั่นมันก็ไม่ลั่นเช่นกระดูกคอผมจะให้มันลั่นใช่ไหมมันก็ไม่ลั่นนะเราเกร็งไว้นะครับเหมือนนิ้วเราเกร็งไว้มันก็ไม่ดังหักมันก็ไม่ดังเพราะเกร็งไว้ถ้าเราไม่เกร็งอะ ดังไหมครับ ดังเนาะถ้าเราไม่เกร็งก็ดังเอาทำไมข้างนี้ไม่ค่อยดังวะ <laughs> ก็หลักการเดียวกันนะครับ เอา และนี่คือวิธีรักษาหมอนรองกระดูกคอทับเส้นนะครับ ลองทำดูนะครับใครยังไม่มั่นใจอุ้ยไม่กล้าทำหน้ากลัวจะตาย <laughs> อ่านคอมเมนต์ก่อนครับ คอมเมนต์ใต้คลิปครับจะมีคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ย จำนวนเยอะนะท่านผู้ชมลองอ่านดูครับมีกำลังใจแล้วก็ตัดสินใจในการทำได้ง่ายขึ้นพอเราอ่านเรารู้สึกว่าเออทำดีกว่าดีกว่าปล่อยไว้อย่างนี้ ปวดไปจนวันตายไม่เอาอยากจะหายก่อนตายต้องรีบทำนะครับ ท้ายที่สุดนี้จะสอนวิธีนอนแล้วนะครับใครที่นอนอยู่นะครับนอนให้เป็นนะนอนให้เป็นสวยนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมสนับสนุนรายการผมหน่อยนะครับนี่ครับตามเลขที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับห้าบาทสิบบาทเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปขอบคุณทุกคนนะครับที่โดเนทเป็นกำลังใจให้กันขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าอยากจะตอบแทนแต่ไม่รู้ไปทางช่องทางไหนหายแล้วว่าอยากจะตอบแทนอ่ะ ช่องทางนี้แหละครับนะครับทำให้ผมมีกำลังใจไปต่อนะครับขอบคุณมากๆนะครับเอาการนอนครับท่านผู้ชมมันสำคัญตรงไหนโคตรสำคัญเลยครับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกคอทับเส้นต้องนอนให้เป็นถ้านอนไม่เป็นจะเป็นมากขึ้น นะครับ นี่คือหัวนะครับส่วนที่หัวนี่คือตัวนะครับต่อกันหัวกับตัวต้องเป็นชิ้นเดียวกันเวลานอน ถ้าเกิดท่านผู้ชมนอนหนุนหมอนแต่หัวหัวจะกระดกขึ้นครับและตัวจะอยู่ข้างล่างหัวอยู่ข้างบนครับกระดูกคอจะเยื้อง เสร็จ ตื่นมาโคตรทรมานเลยครับ เพราะคุณนอนหนุนหมอนแต่หัวนะครับใครที่ติดนอนคว่ำนี่โคตรโคตรทรมานเลยถ้าคุณนอนคว่ำแล้วคุณตื่นขึ้นมาคุณจะแย่เพราะฉะนั้นห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาดห้ามนอนคว่ำโดยเด็ดขาดนะครับ เอาละคราวนี้นอนยังไงไม่ให้หนุนแต่หัวไม่ได้หนุนตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปครับ คือหัวกับตัวต้องเป็นชิ้นเดียวกันนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นหนุนตั้งแต่ไหล่ครับเราหนุนหมอนใบใหญ่ตั้งแต่ไหล่ขึ้นไปถึงหัวนะครับตั้งแต่ไหล่ขึ้นไป หัวเป็นชิ้นเดียวกันอาจจะสี่สิบห้าองศานิดๆนะครับแต่ทำให้ตัวกับคอและหัวเป็นชิ้นเดียวกันเวลาตื่นขึ้นมาจะได้สบายนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับนอนหมอน ใบใหญ่หนุนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปนะครับมันจะทำให้ผู้ชมนั้นตื่นขึ้นมาแล้วสบายนะครับนี่คือหลักวิธีการนอนนะครับแล้วหลายคนถามบอกว่า นอนที่นอนนุ่มๆได้ไหมเช่นเปยวนโซฟาห้าม ห้ามนอนที่นอนนุ่ม นอนที่นอนแข็งพอดีนะครับเช่นเอาผ้าห่มปูกับพื้นปูนสักผืนสองผืนนะครับให้รู้สึกนุ่มนิดนึงแล้วนอนได้อย่านอนที่นอนนุ่มเกินไปอย่านอนเปยวนอย่านอนโซฟาโดยเด็ดขาดนะครับ ที่นอนยางพาราใช้ได้ครับแข็งๆหน่อยเนาะนอนสบายนะครับอย่าลืมหนุนหมอนตั้งแต่หัวไหล่ขึ้นไปนะครับ ครบกระบวนการในการรักษาไม่ยากเนาะพยายามทำ มันไม่ยาก มันไม่ยาก การใช้ชีวิตยากกว่า เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องทำให้ได้นะครับ มันทรมานครับมัน ทรมานวิตกจริตแล้วมันก็ทำให้เรานั้นสูญเสียความเป็นตัวตน จิตใจเราจะว้าวุ่นนะครับหงุดหงิดตลอดเวลาต้องฝึกจิตใจให้สงบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องสู้กับมันให้ได้นะทำให้ได้นะครับฝึกทำให้ได้เอาหายให้ได้ นะครับ ดีกว่าทรมานไปจนตายนะครับเอาหายให้ได้ ถึงมันจะไม่หายมันต้องดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับขอบคุณท่ารักษานี้ครับจากอาจารย์โสพลแซ่จริงนะครับอาจารย์ผมเองนะครับถ่ายทอดมา ท่ารักษานี้นะเกิดขึ้นมาจากการนั่งสมาธินะครับท่านผู้ชมเกิดจากการนั่งสมาธิเป็นระยะเวลานานๆนะครับในการฝึกจิตค้นคิดคิดค้นนะครับว่าเอ๊ะจะทำยังไงถึงจะหายนะครับจนกระทั่งเจอแล้วก็นำมาพิสูจน์นำมาทดลองจนกว่าจะเจอนะครับท่านผู้ชมต้องทดลองต้องพิสูจน์เนี่ยใช้ระยะเวลานานมาก และที่สุดก็สำเร็จขอบคุณอาจารย์โสพลแซ่เจงด้วยนะครับที่ถ่ายทอดให้ผมนะครับขอบคุณมากเลยนะครับเอาละครับท่านผู้ชม ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสู้ๆนะท่านผู้ชมเก็บคลิปของผมไว้เป็นยาสามัญประจำบ้าน เจ็บป่วยเมื่อไหร่ครับกดมันขึ้นมาดู มันอาจจะมีโรคที่คุณไม่ได้ คาดหวังว่าจะเป็นและเป็นคุณก็รักษาได้ด้วยคลิปของผมก็เป็นได้นะครับ ท้ายที่สุดอย่าลืมช่วยกดแชร์นะครับซึ่งจะได้แชร์คลิปนี้ส่งตรงไปยังผู้ป่วยที่เขาไม่รู้นะครับพอเขาได้เห็นเขาก็เหมือนเห็นแสงสว่าง รักษาตนเองได้โดยไม่ต้องเดินทางไปรักษาไม่ต้องเสียเงินสักบาทไม่ต้องเสียเวลาทำเองอยู่บ้านก็หายได้ขอบคุณมากๆครับที่ช่วยแชร์วันนี้ลาไปก่อนจ่าพันธ์วิโรจน์ สวัสดีครับ
Deep within.